นัตถิกัมมังสมะพลัง แรงใดในโลกเสมอเหมือนด้วยแรงกรรมไม่มี
อืม เอาที่เล่าสบายใจพี่น้องอยากว่าจังใดก็ว่าไป
แมน อืม
แต่ว่ามื้อนี้เฮาสิมาเว้าเรื่องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอุ๋งอิ๋งนักร้องเทวดาได้มาลัยผู้เดียว เกิดอีหยังขึ้นพ่อใหญ่ผาน
หื
แต่ว่าก่อนสิไปหน้ามาหลัง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่ากับพ่อใหญ่คำผาน คนโกสุริโยบันทา
อืม
มีตะโกไปหนาเงินสิใส่กะหลายหลายกับแอดมินหน่อย
แม่น เอาเอาเว้าเว้าให้ฟังแหน่
ฮะ
เอาจังไดว่าจังสั่นก็มีเรื่องมีเล่าวหยังอีก
อ๋อมีเรื่องมีเล่าอีหยังตีก็บ่มีหยังดอกพ่อใหญ่
เออ
แต่ว่า เอฟ ซี แฟนคลับเพิ่นมีอยู่แน่จักหน่อย
เออ
ล่าสุด เอฟ ซี แฟนคลับเพิ่นว่าจังใดเพิ่นฝากความมาพ่อใหญ่ผาน
ฝากความมา
ฝากความมาในช่องของพ่อเอกแม่หน่อยนี่ละแต่ว่าพ่อเอ้กเราบ่เว้าข่อยก็เลยสิขออนุญาต
โอ
เป็นตัวแทนของพ่อเอกออกมาเว้าจักหน่อย เพิ่นว่าจังซี่เขาไปคอมเมนต์ในช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งวางซี่โอ้ยหมดแดงเพียงจังมาตั้งกล้องใส่ขวยหมดแดงก็พ่อใหญ่ผาน
อืม อืม หือ
เพิ่นว่าจังซี่
อืม
บอกบักที่มันว่าน้องเป็นนักร้องเทวดาได้มาลัยผู้เดียวอย่าฟ้าวจุดๆๆเด้ออีหล่ายังมีอีกเยอะว่าซั่นมี
อืม
แนวใดล่ะบาดนี่แล้วบ่แม่นเฉพาะคอมเมนต์นี่หลังจากที่อ่ามีคอมเมนต์นี่เข้ามามีคอมเมนต์อีกหลายคอมเมนต์ตามติดกันมาพ่อใหญ่
อืม อืม
บักนั่นใจมันบอดเพิ่นว่า
อืม
สิ่งที่คิดดีบ่เป็นดอกครับเพิ่นว่า คิดสิ่งดีบ่เป็นดอกครับก็สิประมาณนี้ล่ะ
มันมีคนเข้าไปคอมเมนต์
อืม
เออ ไปคอมเมนต์ว่าให้น้องอุ๋งอิ๋ง
ว่าจังใดล่ะพ่อใหญ่ผานว่าจังใดล่ะ
ฮะ ว่าอีหยังอีหยังก็มีแต่อุ๋งอิ๋ง
เป็นนักร้องเทวดา
เออเป็นนักร้องเทวดาได้แต่มาไล่ผู้เดียว
ได้มาไล่ผู้เดียว โอ
อืม้
จังสี่ก็มี แต่ว่าเพิ่นอาจสิบ่ได้ว่าเด้พ่อใหญ่ผาน
หือ
ข่อยมองว่าเพิ่นย่องเด้นั่นมีเป็นนักร้องเทวดาเนาะเพิ่นย่องเด้นั่นพ่อใหญ่ผาน
ที่
เออ เป็นนักร้องเทวดาได้มาไล่ผู้เดียวอ้าวแล้วถ้าสิเว้าเรื่องมาลัยเนาะพี่น้องเนาะพ้องแต่จุดประเด็นเรื่องมาลัยขึ้นมาก็ดีคือกันสำหรับมาลัยของศิลปินพ่อใหญ่ผาน
อืม อืม
แห่งช่วงนี้ใกล้จะปิดฤดูกาลแล้วแม่นบ่แต่ละวงพอตั้งแต่ปิดฤดูกาลมื้อปิดฤดูกาลเพิ่นก็สิมีการโพสต์รูปมาลัยนู่นนี่นั่นเด้
อืม
ให้ เอฟ ซี แฟนคลับ เพื่อให้เป็นการตอบแทน เอฟ ซี แฟนคลับ แล้วหลายๆคนก็จับตาสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงปิดฤดูกาลวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้แล้วแม่นบ่
อืม
ผู้ใดก็จับตาศูนย์หน้าของสาวน้อยเพชรบ้านแพงสิได้มาลัยเท่าใดสิได้มาลัยเท่าใดบางคนก็บอกว่า สาม สี่คุณพ่อใหญ่ผาน
สามสี่แสน
ล้านล้านล้านเอาเว้าแห้ง
ที่ อืม
แล้วเป็นจังใดมีผู้อ่ามีผู้ใส่ Facebook เนาะเขามาคอมเมนต์อุ๋งอิ๋งนี่เป็นนักร้องเทวดา
อืม
ได้มาลัยตั้งแต่เจ้าของผู้เดียวจังสิแหมผู้อื่นบ่ได้นำ
เอามันเว้าใส่คนตัวนั้น
บ่ใส่หื้อย่อง
เว้าใส่กว่าเนี่ย
โอ้โอ้ตายแล้วข่อยบ่ฮู้ว่าเพิ่นเว้าใส่ข่อยนึกว่าเพิ่นย่อง
อืม
บ่แม่นญ้องแม่นเว้าใส่บ่
อืม
แต่ว่าถ้าสิเว้าเรื่องมาลัยเนาะพี่น้องเนาะการที่อ่า เอฟ ซี พ่อ เอฟ ซี แม่เพิ่นสิมีการมอบมาลัยให้กับศิลปินผู้ใดถือว่าเพิ่นฮักเด้พ่อใหญ่ผาน
แม่นล่ะเนาะ
แม่นบ่คือว่าเพิ่นสิทำมาหากินได้เงินมาแต่ละบาทแต่ละเบี้ยบ่แม่นน้อยๆเสียสละทรัพย์ส่วนตัวเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของลูกของเต้าจั่งซี้แหมเพิ่นฮักเพิ่นจั่งให้
อืม อืม
แล้วมันบ่สามารถที่สิมีผู้ใดไปบังคับเออพ่อใหญ่ผานเจ้าต้องให้ผู้นั้นพ่อใหญ่ผานเจ้าต้องให้ผู้นี้เงินมันอยู่ในถุงเจ้าแม่นบ่เจ้าสิให้ผู้ใดมันก็เป็นเรื่องของเจ้าบ่พ่อใหญ่ผานซั้นเดะเดี๋ยวนี้แหม
หือ อืม เออ แม่นล่ะเนาะ
แม่นบ่
แม่นแล้วบ่ได้มาฝากไว้เนาะ
อืม บ่ได้มาฝากไว้แม่นบ่
เออคันฝากไว้ก็สิเอาคืนเพิ่นอยู่นั่นล่ะ
เออ
เออบ่แม่นหยังดอก
จั่งใด
มีคนฮักก็ต้องมีคนซัง
อืม
ซังก็บ่ได้ซังญ้อนหยังดอก
ซังญ้อนหยัง
ก็บ่ได้ไปผิดอันกันบ่ได้ไปว่าหยังให้
บ่ได้เฮ็ดหยังให้ซัง
จักเที่ยดอก แม่นอุ๋งอิ๋งสิไปเฮ็ดอิหยังให้ผู้ใดซังจักเที่ย
อยู่ อยู่ซื่อๆคือแขวข้างเทิงก็ซังแม่นบ่
เอ้า เขาเห็น
ถ้าคนบ่มักแล้วถ้าคนขิวแล้วคือว่าหายใจก็ยังผิดคีย์พ่อใหญ่ผาน
เขาเห็นน้องได้มาลัยหลาย เขาเห็นคนเฮ็ดข่าวน้องหลาย
เจ้ากำลังสิบอกว่าเขาอิจฉาน้อง
อิจฉา
โอ้ยพ่อใหญ่ผานเจ้าก็ซะมาเว้าคือ เอฟ ซี แฟนคลับแท้
อืม
หลายๆคนคอมเมนต์เข้ามาว่าโอ้บ่มีอิหยังจักแนวมีตั้งแต่อิจฉา
อืม
เออแล้วมื้อคืนนี่เป็นจั่งใดอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพ่อตั้งแต่ขาเหยียบพื้นพ่อใหญ่
เออ
ก้าวขาลงจากรถตู้เท่านั้นล่ะอุ๋งอิ๋ง
ฮอดดินกัก
อุ๋งบ่แม่น
เอาจั่งใดเนาะหั้นว่าก้าวขาลงพื้น
พ่อตั้งแต่อุ๋งอิ๋งลงจากรถตู้แม่นบ่
อือ
อุ๋งอิ๋งปรากฏตัว เอฟ ซี แฟนคลับจักว่ามาแต่ทางใดพ่อใหญ่ผานป๊าดอ่อนซ้อน
เออ หัวแต่เคยเห็น
หัวแต่เคยเห็น
ญาดกันเอาเงินไปให้ศิลปิน
ญาติกันเอาเงินไปให้ศิลปิน
เออ
ต่อแถวพร้อมเด้เพื่อค้วามเป็นระเบียบเรียบร้อย
โอ ย อ้าวสมมุติว่าคันไปเอาแนวอื่นสิมีผู้ใดเฮ็ดจั่งซี้บ่เอา ถามแหน่
ข้อยเห็นตั้งแต่อันโรงทานน่ะล่ะพ่อใหญ่คนต่อแถวกันดีดี
อันนี้ไปเสียเงินเดะนี่เอาเงินไปให้เพิ่นเดะนี่
อันนี้ไปเสียเงินแม่นบ่ อันนี้เอาเอาเงินไปให้เพิ่นแม่นบ่
ให้ต่อคิวก็เอา
อื
ก็ยังว่า
ม อืมอืมอืม
เออ นั่นล่ะ บ่บัดทีนี้น้อย
ค่ะ
ต้องยอมรับเด้ ฟังข้อยแหน่
ฟังอยู่ว่า
บ่แม่นเจ้า
โอ้ข้อยผู้ใดล่ะ
บักอันนั้นล่ะ
โอ้ผู้นั้นผู้นั้น
ฟังพ่อใหญ่นี่
อย่าเว้าอย่าเว้าบ่ม่วนอย่าว่าบักว่าคุณว่าคุณ
เอา
คุณนั่น
คุณคนนั้น
เออคุณคนนั้น
ฟังไว้
ว่า
อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง น้องเขาเป็นศิลปินมหาชน คำว่ามหาชนบ่ได้มีผู้ใดไปมัก บังคับให้มักเด้ เออ มันชอบด้วย ส่วนโต
อืม
เบิ่งพวงมาลัยบัดทีนี้ สังเกตเบิ่งแหน่นักร้องนี่ วงหนึ่งเพิ่นมีหมอร้องหมอลำมีพระเอกนางเอกจักคน
อืม
เออ เป็นหยังเพิ่นจังส่วนใหญ่จังเอาไปให้น้องอุ๋งอิ๋ง ก็เพราะว่าความฮักความเมตตาจาก เอฟ ซีแฟนคลับ
อืม
เบิ่งพวงมาลัยปิดฤดูกาลนี่เด้อ เจ้าสิเห็นเลย ว่าหยังติว่าพี่น้องนี่ โอ้ยโต้มโฮมกัน เงินมาลัยนี่ โอนมาจากทั่วสาธารณทิศ
อืม
เออ เพื่อเสียไม้ศิลปิน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง มหาชน เอาพวงมาลัยมาให้น้อง ก็เลยได้เป็นศิลปินมหาชน
อืมก็คือว่ามี เอฟ ซี แฟนคลับหลายว่าซั่นเถาะ
แม่น
มวลมหาชนจั่งซี้แม่นบ่พ่อใหญ่ผาน
แล้วบ่แม่นว่าสิมีคนฮักง่ายๆเด้
แม่นบ่
เออศิลปินใต้ฟ้าเมืองไทยมีจักกี่ร้อยกี่พันคน มีหมอลำจากวง เป็นหยังอุ๋งอิ๋งคือจังมีคนฮักคนหอมหลายแท้
มีมีศิลปินที่อ่าว่ากันว่า เอฟ ซี แฟนคลับสามารถเลือกว่าสิฮักผู้ใดก็ได้แม่นบ่เพราะศิลปินใต้ฟ้าเมืองไทยนี่มีหลาย
แม่น เออ
แต่เป็นหยังเพิ่นจั่งมาฮักลูกสาวหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเพราะว่าหยังรู้บ่พ่อใหญ่ผาน
อืม ว่า
หลายๆคนบอกว่าเบิ่งแล้วมีความสุขเบิ่งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเบิ่งแล้วมีความสุขเบิ่งแล้วรับพลังบวก
แม่น อืม
บางคนกำลังเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่เบิ่งคลิปลูกเต้าจั่งซี้ก็ชุ่มกระชวยหัวใจขึ้น
อืม
หายป่วยก็มีพ่อใหญ่ผาน
แม่น
แม่นบ่ล่ะ
เออ
อ่านั่นล่ะเบิ่งแล้วพอตั้งแต่เบิ่งแล้วเพิ่นมีความสุขเพิ่นก็อยากเบิ่งเบิ่งไปเบิ่งมาบัดนี้ก็ฮักตัวบัดนี้
อืม
จากที่รู้สึกเฉยๆจั่งซี้แหม
อืม
พอตั้งแต่ได้เบิ่งคลิปอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจั่งซี้ก็กลายเป็นความฮักก็มี
อืม
ความฮักมันบ่สามารถบังคับกันได้เงินทองก็คือกันอยู่ในถุงไผถุงมันแม่นบ่พ่อใหญ่ไผพ่อใหญ่ผานอยู่ในกระเป๋าไผกระเป๋ามันพี่น้อง
อืม แม่น
มันบ่สามารถเฮาบ่สามารถไปล้วงเงินในกระเป๋าเพิ่นได้ดอก ถ้าเพิ่นบ่จกออกมาให้ศิลปินเองนั่นโอ้ยแฮ่งเว้ามาข้อยแฮ่งที่จริงว่าสิสูนเดะแต่ว่าบ่สูนดอก
อืม
คิดว่าเพิ่นย้องซะเทวดาเนาะอือ
อืม แม่น อืม
แต่ว่าเปลี่ยนจากเทวดาเป็นนางฟ้าก็สิดีอยู่เดะพ่อใหญ่ผาน
อืม
แม่นบ่
แม่น น้องก็เป็นนางฟ้าอีหลีนั่นล่ะ อืม คอย อ่า ช่วยเหลือคนทุกข์คนยากก็หลายครั้งหลายคราว
อืม
คันเป็นคือน้องเบิดนี่ โอ๊ย เจริญ เจริญบ้านเมืองเราเจริญหลาย
อืม
เออ เข้าไปเบิ่งบางคนบอกว่าคันบ่ได้เบิ่งน้องนอนบ่หลับ
อืม
เออ แล้วเพิ่นบ่ได้บ่บ่ได้บ่บ่ได้ว่าสิเป็นญ้อนตุข่อยเดะ เพิ่นมักของเพิ่นอยู่แล้ว
ค่ะ
เออบ่ได้ว่าช่องมังกรบ่ได้ว่าช่องนั้นช่องนี้ ช่องใดก็ตาม ขอให้เฮ็ดข่าวลูกข่าวเต้าข่อยเข้าไปเบิ่งเบิด
อืม
นี่ความฮักเพิ่นบ่ได้อ่าตั้งข้อจำกัดเด้เออบ่ได้ว่าเออมักช่องนี้หลายเข้าไปเบิ่งบ่แม่นขอให้มีข่าวอุ๋งอิ๋งอยู่ไสก็นำไปเบิ่ง
อืม คือถ้าเพิ่นสิบ่ฮักแม่นเราสิเฮ็ดคลิปสนับสนุนเฮ็ดคลิปเชียร์เฮ็ดคลิปโปรโมตเพิ่นก็บ่ฮักคือเก่า
อืม
แม่นบ่ความหมายเจ้าว่าจั่งซี้บ่แต่ว่าอันนี้ก็คือว่า
แม่น
เอฟ ซี แฟนคลับเพิ่นฮักอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
อืม
อ่าพอแต่เราเฮ็ดคลิปเพิ่นก็เลยเข้ามาสนับสนุนเข้ามาให้กำลังใจทางช่องนำ
อืม
อืม
นั่นล่ะคนเรา
จั่งซั้นล่ะ
มันบังคับกันบ่ได้ดอกอาว บังคับให้เพิ่นมาฮักเราก็บังคับบ่ได้
อืม
บังคับบ่ให้เพิ่น อั่น ซังเรา เราก็เฮ็ดบ่ได้ เออคนมักคนซังก็อยู่นำโตเพิ่นพู้น
ค่ะ
เออ นั่นล่ะ ทำใจซุ่มๆ ฟ้าวเอาเวลามาคอมเมนต์นี่ไปหาเงินหาคำ
อืม
เบิ่งดูแลครอบครัวเจ้าของ ลูกกูได้กินข้าวกินน้ำไปนอซั่นตั่ว มันจังสิดีไปนะ
อืม
อย่าสมาอิสาตาร้อนเพิ่น
อืม
เออ พลังงานแนวนี้มันมันเอาไปอั่นใส่บ่ได้ มันบ่แม่นคือขี้แกบเด้ขี้แกบยังมีค่าก่อนอันความอิจฉาเด้
มีค่าจั่งใด
อิจฉาตาร้อนมันบ่มีค่าเด้
ขี้แกบมีค่าจั่งใดพ่อใหญ่ผาน
โอ้ยขี้แกบเอาไปเฮ็ดหยังก็ได้เนาะเอาไปใส่กกไม้ก็งาม
โอ้
เออ เอาไปอั่นดังไฟ เอาล่มเป่าขึ้นเป็นเตาแก๊สผุนตัว เขาเฮ็ดขายอยู่นั่น
แม่นบ่ โอ้
นี่ร้อนแบบนี้มันจังเอิ้นพลังงาน
อืม
ของเจ้ามันร้อนแบบด้านลบสตัวเอ้าจังสั่นละ
อืม อ้าว นั่นล่ะพี่น้องสำหรับ
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับเนาะ อันนี้ก็คือว่าเพิ่นสั่งความมาบ่พ่อใหญ่ผาน
เพิ่นฝากความมาบอกเจ้า
เพิ่นฝากความมา โอ้
เออ
จบข่าวแม่นบ่บัดนี้
จบเด้อเจ้า
บ่เฮานี่แหมจบไป
จบแล้วล่ะ
จบแล้วเอาคันซั้นก็ลาพี่ลาน้อง
เออ อาก็ศิลาพี่ลาน้องเด้อพี่น้องเด้อวันที่ยี่สิบเก้าปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพง
จั่งใด ค่ะ
พญาพานก็สิไปคือกันนั่นละอัน
ผู้ใดถามก่อน <laughs> ว่าสิถามว่าผู้ใดถาม
ฮะ ข่อยอยากบอก
อยากบอก
อันสมมุติว่า เอฟ ซี อันแฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่อีเอไออันที่ชื่นชอบพญาผานอยากเฮ็ดมาไล่ให้พญาผานกับบ่ว่าเด้ <laughs> ข่อยอยากได้พวงมาลัยอย่างนี้เป็นข่อยเศร้าใจข่อยอยากเอาเงินไปให้เพิ่นเฮ็ดให้ข่อยพุ่นได้ยังนี่ข่อยอยากได้หน้าได้ตาแหมอืม
บ่ หน้าคือสิใหญ่แม่นบ่พ่อใหญ่ผาน
โอ้ยกูคือสิดีใจเนาะมีคนคือสิซาแหมพญาผานได้พวงมาลัยตัวนั้นแหม้
โอ อยากให้คนซาว่าซั่นเถาะโอ้
อืม แม่น
เอาจั่งซั้นล่ะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ